การบริหารงานของโรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย มุ่งเน้นให้ครูจัดการเรียนการสอนส่งเสริมความรู้ลงสู่นักเรียนให้ได้เต็มตามศักยภาพ ตามวิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สร้างความเสมอภาคในสังคมพหุวัฒนธรรม วางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ พัฒนามาตรฐานวิชาชีพครูและนักเรียน ตรงตามมาตรฐานการศึกษาชาติ บนพื้นฐานหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นให้นักเรียนบรรลุตามเป้าประสงค์ สร้างกลยุทธ์ ครอบคลุมทุกด้าน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน และที่สำคัญ การปฏิบัติตามนโยบายการศึกษาของต้นสังกัด การบริหารจัดการให้ครูได้อยู่กับผู้เรียนให้มากขึ้น ผู้เรียนมีความสุข ได้รับความรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ยจึงนำเทคโนโลยีใกล้ตัวมาใช้และทุกคนสามารถบริหารจัดการรูปแบบการทำงานได้อย่างอิสระ โดยนำมาจัดการงานในสถานศึกษา ให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย ลดภาระงานทั้งครู นักเรียนและผู้ปกครอง ผู้บริหารเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง จัดทำระบบลดภาระงาน โต๊ะนุ้ย Management System ปรับบริบทโครงการให้เป็นกิจกรรมย่อย เน้นเป็นโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ 8 กลุ่มสาระ ปรับค่าเป้าหมายสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ยกระดับคุณภาพตามบริบท สร้างระบบฐานข้อมูล เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของหน่วยงานต้นสังกัด มุ่งเน้นเนื้องานที่สำคัญ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้สอน ลดขั้นตอนงาน ปริมาณงานและเนื้องาน ตามความเหมาะสม ประเมินครูรูปแบบออนไลน์ ดูเอกสารจากระบบจัดเก็บบนคลาวด์ของโรงเรียน ปรับเอกสารให้รายงานผลการปฏิบัติงานเล่มเดียว และดูสื่อการสอนทำมือเท่านั้น ร่วมติดตาม ตรวจสอบ แก้ไข การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ ครูเชี่ยวชาญด้านการสอน คุณครูใช้เวลากับการเรียนการสอนได้มากขึ้น เมื่อใช้งานระบบบริหารงานออนไลน์ทำให้ครูได้อยู่ห้องเรียนมากขึ้น สามารถเห็นผลการสอนของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และนำผลที่เกิดขึ้น มาประมวลผลเพื่อแก้ปัญหาทั้งเรื่องการสอน และการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน ด้วยระบบบริหารงานวิชาการออนไลน์ ระบบส่งแผนการสอน ระบบบันทึกหลังสอน ระบบส่งสื่อการสอน ระบบส่งผล PLC หมดปัญหาการประสานงานที่ล่าช้า เพื่อรวบรวมข้อมูลของนักเรียนในด้านต่างๆ รู้และปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติ ด้วยปฏิทินแจ้งเตือนงานของฝ่ายบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายในทุกๆวัน ด้วยระบบปฏิทินการแจ้งเตือน ระบบปฏิทินจะแจ้งเตือนคุณครู ทุกวันตามเวลาที่กำหนด โดยจะมีหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่าย เป็นผู้บันทึกตารางงานลงในปฏิทินของทุกกิจกรรม เช่น ใครไปอบรมวันไหน ผู้อำนวยการไปประชุมวันไหน กิจกรรมเริ่มวันไหน ใครมาขอใช้สถานที่วันไหน วันนี้มีใครลาบ้าง การประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนและเลื่อนวิทยาฐานะ สามารถรวบรวมข้อมูลจากระบบออนไลน์ ที่ครูรายงานไว้นำมาทำเป็นรายงานการประเมินตนเองเล่มเดียว ลดเวลาการหาเอกสาร ผู้บริหารใช้การตรวจสอบในระบบออนไลน์ ด้วยระบบงานทั้ง 4 ฝ่าย ที่คุณครูทำรายงานส่งไว้บนคลาวด์มีระบบดาวน์โหลดเอกสาร เพื่อนำมาใช้งาน หรือนำมาต่อยอดทำเว็บไซต์นำเสนอได้ ลดเวลา ลดขั้นตอน ลดการทำงานและเอกสารที่ซ้ำซ้อน ลดขั้นตอนการอนุมัติ ลดการใช้เอกสาร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น โรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ยใช้ระบบบริหารงาน 4 ฝ่ายจำนวน 20 รายการ แยกเป็นการส่งงาน การรายงานผล การขออนุมัติ ทุกอย่างจะเชื่อมโยงกับระบบการแจ้งเตือน เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องรับรู้และปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีทำให้ครูได้อยู่กับนักเรียนมากขึ้น มีเวลาการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น นักเรียนมีความสุขตามนโยบาย